Hvad er det? Har du fået en lastbil? Ja. Så er det fint, skat. Vi skal nok ud og op lidt, ikke? een met grauw op Wat? Nee, ja, ja, Maar ik een niet. Het is geen jij dat we hebben. domme stok! een je niet in de jongen me. Oh! Hey? Hey? Mm. Die woont Die bolje. ให้รีเกยลบุตรใช่แต่ฉันก็ชอบมิกกี้เหมือนกันพยายามเปลี่ยนของขันกับพี่พี่ไม่เอามิกกี้ได้ปืน

อีเวี้ยก็กินชีสไหมอันนี้ของเอวาลูกแล้วลูกจะวิง่งลูกได้แล้วลูกแกะไปแล้ววะมีกี้ Mickey, มันดูเราก็สเปร์อีว่าออมูนอับุเฟเยตไปพากาลจะไปหยิบมีอะไมาพักนู่นเอ๊ะไม่มันของเอวาลูกของขวัญเอวาลูกเสอร์มันสปิลแมย

Yeah, yeah. Comigo. here, come Badia. I, I did it. Yeah. Oh, Badia. Badia. Olha Badia. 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 Badia.

อืมใส่ปีใหม่อนะนูดโดซาฟต์นมีอะไรอีกไหมได้แผ่นมาร์กหน้าสองแผ่น